สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ทีเค
ทีเค ที
Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teens ค่ะ
เย้
เอ๊ะคุณน้ำนุ่นครับ
ทำไมคะ
แล้วเรามาทำอะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย
ค่ะ
นี่มารวมตัวกันทำไมครับเนี่ยยังไม่ถึงช่วงผมเลยนะครับ
อ๋อ ยังไม่ถึงช่วงเหรอคะโอเคค่ะ
ครับ
ประตูทางออกอยู่ด้านนู้นค่ะ
อ่า
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่
ครับครับ
เลยค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ะ
ล้อเล่นกลับมานี่ก่อน
ล้อเล่น
แม่
แหม
นึกว่าจะไม่มีคนดึงซะแล้ว
ทำเป็นน้อยใจไม่ได้
เออ
เออ
แหมคุณหมอนี่ไม่อยู่ในรถไฟเราเลยนะคะ
ฮะ
เนาะ
ไม่อยู่ในรถไฟอะไรครับ
รถไฟ อินเทนหรือเปล่าคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
โอ
คุณแต้วเล่นมุกแบบโบราณม
้
อ๋อต้าเป็นคนที่รักษา
าก
แม่
วัฒนธรรมไทยค่ะ
ค่ะ ยังมีบรรจุอยู่ในมุกของประเทศไทยของเราอีกเหรอคะ
ถูกมากนะฮะ
เออค่ะ แล้วแล้วยังไงคะ เล่นมุกแล้วจะยังไงต่อคะคุณนะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เราก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษกันหน่อยค่ะ
อ๋อ
พิเศษใส่ไข่ดาวไข่เจียวใช่ไหม
สามสิบห้าบาท พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะยิ่งงง เดี๋ยวเรามาอธิบายคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยพี่น้ำนุ่นใช่ไหม
ค่ะ
พี่ใช่ไหมคะน้องอะไรคะ
ครับ
น้องทิพย์ค่ะ
รู้อยู่แล้วแหละอยากจะให้น้องทิพย์ได้พูดบ้าง
เล
ค่ะ
แล้วก็น้องแต้วแล้วก็คุณหมอสติเฟื่องของเรานะคะ
ค่ะ
มารวมตัวกันอยู่ในวันนี้เนี่ยแน่นอนบรรยากาศแบบนี้
ครับผม
ใช่ไหมคะสนุกสนานเฮฮาแบบนี้เราก็ต้องอยู่ในช่วงของเทศกาลวันอะไรคะ
ค่ะ
ลอยกระท
อ่ะ
ง
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
วันก็เรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือยาวๆไง
อ่า
ใช
จัดแบบยาวๆ
่
อัดเต็มอัดเต็ม
เออ อัดเต็มอยู่ในช่วงของการส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมใช
เต็มเลย จัดหนักจัดหนักอ๋อ่แล้ววันนี้พี่น้ำนุ่นมีอะไรมาฝากเพื่อนๆทางบ้านไหมคะ
แน่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าเราได้รวบรวมเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับรายการ TK Teen ของเราเนี่ยตลอดทั้งปีที่ผ่านมามาฝากกันตอนนี้เราไปดูตัวอย่างรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ
เออไปเลย
รายการ TK Teen วันนี้เราได้คัดสรรเรื่องราวที่สร้างสรรค์หลากหลาย พร้อมกับกิจกรรมมากมายมาฝากกัน ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับรายการ TK Teen
และนี่แหละค่ะก็คือกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่ได้ช่วยกันสร้างสรรค์รายการของเราขึ้นมานะคะโดยการเปิดโอกาสจากทางผู้ใหญ่ใจดีอย่างอุทยานการเรียนรู้ TK Park ที่ได้ให้พวกเราเยาวชนที่สนใจอยากจะทำรายการ TV เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็เข้ามาสัมผัสโลกของการทำโทรทัศน์จริงๆด้วยทั้งคิดรูปแบบรายการนำเสนอเนื้อหาของรายการด้วยอืมอย่างช่วงแรกของเรากับช่วงอะไรคะ Teen Talent ถูกต้องเลยนะคะสำเนาถูกต้อง
ที่
Teen Talent ของเราก็คือจะไปพูดคุยกับน้องๆเยาวชนคนเก่ง
อืม
อาจจะเป็นพี่เราบ้างเป็นน้องเราบ้างใช่ไหมเราก็ได้รวบรวมประมวลมานะคะเรื่องที่เราประทับใจตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สามเรื่องด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นจัดไปอย่าให้เสียสามเรื่องโดนใจไปชมกันเลย
เย้
Don't you wanna be free from time to time, a little free?
ทราบข่าวมาว่าน้องๆเยาวชนชุดนี้แหละค่ะ ไปชนะเลิศนะคะ การทำอาหารที่ประเทศดูไบมาใช่ไหมคะ เป็นรางวัลอะไรคะ หรือว่าเวทีอะไรที่เราไปมาเอ่ย
เอ่อเป็นการแข่งทำอาหารบุฟเฟ่ต์แบบยุโรปนะครับ มียี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เมนูนะครับ
อืม
ที่รัฐดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ
อาหารที่น้องๆเขาทำแข่งขันกันนั้น มีถึง ยี่สิบเจ็ด เมนูกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ทั้ง starter appetizer main course และอาหารหวาน ว่าแล้วก็ลงมือทำอาหารให้พิธีกรของเราได้ชิมกันทันทีแหม่รสชาติสมราคาเชฟจูเนียร์ระดับอินเตอร์จริงๆ
Oh, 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 oh.
อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้ว ก็ไปลุยกันต่อกับกีฬายิงธนูกับโรบินฮูดเมืองไทย ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เหรียญทอง ในกีฬาซีเกมที่ประเทศลาวมาแล้ว
And we will never, ever, ever be apart.
จริงๆ แล้วการเล่นกีฬายิงธนูของป่านนะคะ ไม่ได้ว่าเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวหรือว่าแค่ติดทีมชาติแต่ว่ามีรางวัลการันตีมาด้วย ใช่ไหมคะได้รับรางวัลอะไรมาเอ่ย
อ๋อครับ ก็ที่ไปแข่งครั้งแรกที่ประเทศลาวก็ได้เหรียญทองมาครับประเภททีม
เหรียญทองซีเกม
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่น้ำนุ่นขอยกฉายาโรบินฮูดเมืองไทยให้กับน้องป่านเลย <laughs> ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้ำนุ่นอยากจะเป็นโรบินฮูดสาวบ้างป่านพอจะสอนพี่น้ำนุ่นได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้อยู่แล้วครับครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นโรบินฮูดสาวได้หรือเปล่า
Me move my feet. Boy, that thing was sticking. And then I heard this, the dopest one I've ever seen. Something out the usual.
โอ้
เก่งกาจสมคำล่ำลือจริงๆครับ แต่พี่น้ำนุ่นนี่สิ ขอยกฉายา ผู้หญิงยิงเรือ อืม ผู้หญิงยิงธนูให้เลย เสร็จจากภารกิจกลางแจ้ง เราก็ขอแวะไปที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี เพื่อไปดูงานออกแบบกระเป๋าหรูระดับไฮเอนด์ของ Teen Talent คนเก่งของเรากันบ้างครับ
กระเป๋าสวยๆแบบนี้เนี่ยมีที่มายังไงบ้างคะ
ก็เริ่มมาจากตัววิทยานิพนธ์นะคะ ตอนจบอะค่ะ
แล้วกระเป๋าเหล่านี้นะคะทำไมสุดท้ายแล้วถึงมาลงตัวที่ถุงปุ๋ยได้ล่ะคะ
เพราะว่าวัตถุดิบค่อนข้างหาได้ใกล้ตัวซึ่งเป็นของคุณพ่ออะค่ะแล้วก็เลยหยิบของคุณพ่อมาผสมผสานกับงานของเราอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม พี่ส้มช่วยเล่าคร่าวๆได้ไหมคะว่าทำยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องเริ่มออกแบบก่อนนะคะ แล้วก็หา inspiration ต่างๆ เสร็จปุ๊บเราก็ลองมาคัดเหลืออันที่ที่เราถูกใจจริงๆแล้วก็เริ่มกำหนดคอนเซปต์หรืออะไรต่างๆอะค่ะแล้วเราก็เริ่มหาตัววัสดุที่จะมาทำอะค่ะ
อืม อืม
ก็สีวัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มลงมือทำอะค่ะ